สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆนะครับ พาเข้าชมสวนผักสลัด มาดูฝั่งนี้กันนะครับ วันนี้เป็นโซนของเรดโอ๊ก ใบสวยๆกันเลยนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว เพราะว่าอันนี้ผักโตถึงวันเก็บได้แล้วนะครับ ก็ทยอยออก ก็ยังไม่มีลูกค้าที่แบบเป็นแม่ค้าพ่อค้าประจำนะครับ ก็มีขาย ออก เล็กๆน้อยๆกันไปนะครับทยอยออกก็เลยผักก็เลยออกันอยู่แบบนี้ เราก็ตั้งใจทำกันต่อไปนะครับพาเข้าชมสวนผักสลัดกันความสวยงาม ความสดชื่นนะครับ มาดูฝั่งนู้นกันนะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊กนะครับ ที่เห็นแดงๆฝั่งนี้ ก็จะสลับไปด้วยกรีนคอสนะครับเขียวๆสวยๆเลย นี่อันนี้ก็โตถึงวันเก็บได้แล้วนะครับนี่กำลัง กินนี่กำลังอร่อยเลยนะครับนี่แบบจะกรอบ ครับมีความกรอบหวาน ใบเด้งๆกันเลยนะครับตัวนี้ ใบใหญ่มากนะครับขอบอกเลย เรดโอ๊กนะครับหน้านี้ก็จะปลูก ผัก คือใครก็ปลูกได้นะครับหน้านี้ปลูกง่ายนะครับ ก็ ผักมีอากาศที่เย็นนะครับอุณหภูมิประมาณนี้ผักก็งามนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับสวยๆกันเลย ใบสวยๆกันเลยนะครับกรีนโอ๊กรอลูกค้านะครับลูกค้ามาแวะเยี่ยมเยียนมา เลือกหรือซื้อหากันได้นะครับส่วนของเราอยู่อำเภอสูงเนินยังไม่มีร้านที่รับประจำนะครับก็ลองก็ต้องปลูกไปนะครับเราคนชอบกินชอบปลูกนะครับ ไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยเชียร์อุดหนุนกันได้นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆหรือใครอยากปลูกเป็นแนวทางนะครับ ก็เลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปไว้ ลองเลื่อนดูกันได้ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้คุมผ้าสแลนนะครับคือจะปล่อยเลยหน้านี้คือ ผักจะ โดนแสงแดดได้ไม่เต็มวันเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมสภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เลยปล่อยทั้งวันคือไม่กลางสแลนนะครับ ใบสวยๆกันเลยนะครับ อย่างนี้ นี่เป็นกรีนโอ๊กพ่อค้าแม่ค้าผักสลัดนี่ชอบนะครับเอาไปทำสลัดโลกรีนโอ๊กเรดโอ๊ก สวยๆกันเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรดโอ๊กเหมือนกัน กรีนโอ๊กก็จะออกใบก็จะเหลือจำนวนไม่เท่าไหร่นะครับ จะน้อยกว่าเรดโอ๊กเลย ยังไงก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ให้กับทางพวกเราด้วยนะครับ ทางสวนของเรา ก็จะขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆลุงป้านะอาทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันให้กำลังใจกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ